โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่ง ชุมชนบ้านข่วงเปาเหนือ สังกัดเทศบาลตำบลจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลบ้านหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี นักบุญแห่งล้านนา มาเป็นประธานสร้างอาคารเรียนอภิชัยขาวปี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โรงเรียนโอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนได้โอนย้ายไปสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่นั้นมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการถ่ายโอนไปสังกัด เทศบาลตำบลจอมทอง และได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่ง ชุมชนบ้านข่วงเปาเหนือ โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่ง ชุมชนบ้านข่วงเปาเหนือ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการบ่มเพาะความรู้ ความสามารถ ความประพฤติที่ดีงาม โดยการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการที่ดี เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคมต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรพรเรือนแก้ว เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่ง ชุมชนบ้านข่วงเปาเหนือ วันนี้นะคะ ดิฉันจะได้มาพูดเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบ Project Approach ในระดับชั้นอนุบาลนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลของเรานะคะ ก็จะจัดในรูปแบบของโครงงานนะคะ ซึ่งขั้นตอนโครงการของเรานะคะ จะมีอยู่สามระยะนะคะ
ระยะที่หนึ่ง ทบทวนความรู้และความสนใจเด็ก เด็กและครูใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอภิปราย เพื่อเลือกและปรับหัวเรื่องที่จะทำการสืบค้น หัวเรื่องอาจเสนอโดยเด็ก ครู หรือครูและเด็กร่วมกัน โดยใช้หลักในการเลือกหัวเรื่อง เมื่อได้หัวเรื่องแล้ว ครูทำแผนผังความคิดหรือใยแมงมุม เพื่อระดมความคิดร่วมกับเด็ก ในหัวเรื่องนั้นๆ ภายในชั้นเรียน ระยะที่สอง ให้โอกาสเด็กค้นคว้าและมีประสบการณ์ใหม่ โดยคุณครูให้เด็กสืบค้นข้อมูลตามแหล่งข้อมูลต่างๆ ระยะนี้ถือเป็นหัวใจของโครงการ ครูจะเป็นผู้จัดหาจัดเตรียมแหล่งข้อมูลให้เด็กสืบค้น ไม่ว่าจะเป็นของจริง หนังสือ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้แต่การออกไปศึกษานอกสถานที่ ระยะที่สาม ประเมินสะท้อนกลับและแลกเปลี่ยนงานโครงการ เป็นระยะสรุปเหตุการณ์ รวมถึงการเตรียมเสนอรายงาน และผลที่ได้ในรูปแบบของการจัดแสดง การค้นพบและจัดทำสิ่งต่างๆ สนทนา จัดให้เด็กได้แลกเปลี่ยนความคิด สิ่งที่ตนเองเรียนรู้กับผู้อื่น เด็กสามารถช่วยกันเล่าเรื่องการทำโครงการให้ผู้อื่นฟัง โดยจัดแสดงสิ่งนี้เป็นจุดเด่นให้เพื่อนๆในชั้นเรียน ครู พ่อแม่ และผู้ปกครอง รวมถึงผู้บริหารได้เห็น
สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางทัศพรเม็ดแลนด์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่งชุมชนบ้านขวงเปาเหนือนะคะ เป็นครูประจำวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้จะได้มาพูดถึงกิจกรรมการเรียนการสอนที่นำเอา กิจกรรม Active Learning เข้ามาใช้ในห้องเรียนนะคะโดยการนำวิชาต่างๆเข้ามาบูรณาการกับวิชาภาษาไทยนะคะ ขั้นแรกที่ ที่ได้ทำได้นำกิจกรรมนี้มาเพราะได้พบพบว่านักเรียนมีความสนใจที่จะได้เรียนเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆได้ดีกว่าที่จะมานั่งเรียนในห้องนะคะก็คือโดยการนำนักเรียนไป หาประสบการณ์ที่นอกห้องเรียนเราได้นำนักเรียนไปหลายๆที่นะครับไปดูไปร่วมงานกิจกรรมหมู่บ้านไปร่วมกิจกรรมของทางวัดแล้วก็ไปเห็นการแสดงต่างๆก็เลยประจวบกับช่วงนั้นเป็นช่วงที่มี การเรียนการสอนเกี่ยวกับ เรื่องของ ภาษาถิ่นนะคะก็เลยนำเอา ก็เลยนำเอากิจกรรม Active Learning เข้ามาใช้ในห้องเรียน พอเรานำนักเรียนกลับมาที่ห้องเรียนแล้วปรากฏว่านักเรียนก็ได้ ได้ถามว่าคุณครูครับ ผมอยากเป็นอย่างนั้นผมอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยเอานักเรียนทั้งหมดมารวมกันเพื่อทำเพื่อหาความคิดรวบยอดว่านักเรียนชอบที่จะทำอะไรในกิจกรรมการ จัดการเรียนรู้หรือการจัดทำแผนประสบการณ์การเรียนรู้เราจะเน้นให้นักเรียนได้แสดงออกนักเรียนมีส่วนร่วมและก็ร่วมการทำกิจกรรม เน้นที่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มุ่งให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานร่วมกัน และก็สามารถที่จะนำทักษะที่ได้ไปใช้ได้จริงๆ ก็ผลปรากฏว่าก็ทำให้นักเรียนเราประสบความสำเร็จในเรื่องของ การมีทักษะทั้งการเล่นดนตรีทักษะการฟ้อนรำ แล้วก็ทักษะการเล่นดนตรีพื้นเมืองและอีกหลายๆอย่างที่นักเรียนได้ ช่วยกันเรียนรู้ช่วยกัน รวบรวมความรู้องค์ความรู้ขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้ใน ห้องเรียนส่วนมากนักเรียนที่เรียนจะมุ่งเน้นไปที่ การทำกิจกรรมร่วมกันการทำกิจกรรมโดยการลงมือปฏิบัติจริง จากการเรียนการสอน แบบบูรณาการโดยเราเอาวิชาภาษาไทยเป็นวิชาหลักในการบูรณาการโดยนำเอา วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม บูรณาการกับวิชาศิลปะการงานอาชีพแล้วก็ ยังมีวิชาอื่นๆก็อย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษาจีนเราได้นำเอาเอามาเสริมในช่วงของวิชาภาษาไทยเพื่อที่จะให้นักเรียนเรียนรู้ไปด้วยกันกับภาษาไทยซึ่งเราจะเรียกว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นทวิภาษานะคะก็คือการเรียนที่ใช้ภาษาสองภาษาร่วมกันในการเรียนการสอนในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ นางสาวกันรดายานโส ตำแหน่งครูผู้สอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนเทศบาลจอมทองหนึ่ง ชุมชนบ้านข่วงเปาเหนือค่ะ ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้น ได้แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือขั้นนำก่อนสู่บทเรียน ขั้นตอนที่ สอง คือขั้นสอน ขั้นตอนที่ สาม คือขั้นสรุปค่ะ ค่ะ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็จะให้เด็กนักเรียนได้ทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนนั้น ได้แบ่งเป็นช่วงสองช่วงเวลาด้วยกันนะคะ ในช่วงในช่วงแรกเป็นช่วงเช้า ในช่วงเช้าก็จะให้เด็กนักเรียนทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงลมหายใจแห่งความสุขค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้เด็กนักเรียนนั่งสมาธินะคะ ในช่วงบ่ายก็จะให้เด็กนักเรียนทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวในรูปแบบของการปลุกพลังสมอง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้เด็กทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ครูก็จะกำหนดหัวข้อนะคะ ให้เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนก็จะมีการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในรูปแบบของการออกแบบรูปภาพนะคะ วาดภาพระบายสีตามจินตนาการของตนเองค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นสอนนะคะ ในขั้นนี้นะคะ ก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะคะ โดยนักเรียนแต่ละกลุ่มนั้นจะคะความสามารถของแต่ละคนออกให้แตกต่างกันนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่เด็กนักเรียนเนี่ยจะได้ระดมความคิดเห็นของตนเองนะคะได้ ออกแบบสิ่งที่ตนเองชอบ สิ่งที่ตนเองไม่ชอบนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการสำรวจในการสืบค้นหาข้อมูลร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะนำมาสรุปรวบรวมเป็นหมวดหมู่และมาถกเถียงหาคำตอบร่วมกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ครูก็จะมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษานะคะ ให้คำแนะนำและให้คำถามเชิงที่ให้เด็กเนี่ยได้ค้นหาค้นคว้าหาคำตอบต่อไปค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีการบูรณาการในรายวิชาต่างๆ อาทิเช่น รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็รายวิชาศิลปะค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการสรุปนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็จะมีการให้เด็กนักเรียนทำแบบประเมินก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน หลังจากนั้นเด็กนักเรียนก็จะได้ทำในรูปแบบของใยแมงมุมนะคะ ในแต่ละกลุ่มของตนเองว่าในแต่ละกลุ่มของตนเองนั้นมีจุดเด่น มีจุดด้อยอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยครูก็จะนำข้อมูลที่ได้จากเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งนำมาสรุปเป็นข้อมูลที่จะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ต่อไปค่ะ
การที่ผมได้ทำกิจกรรมในครั้งนี้ ทำให้ผม ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับเพื่อนในกลุ่ม และทำให้งานของผมราบรื่นขึ้น การที่ผมได้ทำกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ผมนั้นได้มีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น มีความคิดเห็นต่อเพื่อนในกลุ่ม และ มีคุณครูที่ใจดีด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลูลุงออง กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผมชอบการเรียนการสอนที่คุณครูให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ มีส่วนร่วมคิดและลงมือทำด้วยตนเอง เช่น วิชาคณิตศาสตร์ของครูพัชรินทร์พรหมจันทร์ ซึ่งเป็นวิชา ที่นักเรียนไม่ชอบเพราะยากแต่กลับมีความสนุก เพราะไม่ครูไม่เพียงแต่ให้ความรู้นักเรียนเท่านั้น แต่ยังให้ผมและเพื่อนๆได้ลงมือทำ โดยครูจะคอยดูแลช่วยเหลือและให้คำแนะนำต่างๆ ยกตัวอย่างในหน่วยการเรียนเรื่องการนำเสนอ ข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลม ครูจะจัดกิจกรรมดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การออกสำรวจข้อมูล ครูจะแบ่งกลุ่มด้วยการให้ผมและเพื่อนๆจับฉลากกลุ่มถึงสามและสี่คน สมาชิกแต่ละกลุ่มออกสำรวจข้อมูลที่ตนเองสนใจ กลุ่มของผมเลือกสำรวจข้อมูลจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่ชื่นชอบเล่นกีฬาชนิดต่างๆ เช่น ฟุตบอล ตะกร้อ แบดมินตัน วอลเลย์บอล และเปตอง
ขั้นที่สอง การวิเคราะห์ข้อมูล หลังจากแต่ละกลุ่มสำรวจข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ต้องนำจำนวนของข้อมูลที่สำรวจมาวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นที่สาม การนำเสนอข้อมูล นำข้อมูลที่วิเคราะห์เรียบร้อยมาออกแบบชิ้นงานแผนภูมิวงกลม โดยที่ผมและเพื่อนๆต้องใช้ความรู้วิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของร้อยละและมุม วิชาการงานอาชีพในการออกแบบชิ้นงาน วิชาศิลปะในการตกแต่งชิ้นงานให้สวยงาม เมื่อแต่ละกลุ่มจัดทำชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ละกลุ่มจะต้องนำความรู้ในวิชาภาษาไทยมาใช้ในการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยมีครูและเพื่อนๆร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและประเมินผลงานของแต่ละกลุ่ม
ตัวผมผมชอบที่ครูจัดกิจกรรมการสอนในลักษณะนี้เพราะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่น่าเบื่อสนุก มีความสุขและได้นำความรู้ ในหลายๆวิชามาใช้ในการเรียนรู้ทำให้ผมและเพื่อนๆมีความกล้าแสดงออกได้แสดงศักยภาพของตนเองและได้รับความรู้ที่ยั่งยืนจากการได้ลงมือปฏิบัติขอบคุณครับ
สรุปผลการจัดการเรียนการสอนแบบส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านกระบวนการ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น โดยเห็นได้จากคะแนนผลสอบ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนของเราได้ผลคะแนนการสอบในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษที่สูงขึ้น ดังสรุปรายงานผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นอกจากนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านกระบวนการ Active Learning นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุนเรียนดี โครงการต้นกล้าจอมทอง จำนวน หก คน ห้องเรียนความสามารถพิเศษด้านฟุตบอลจำนวนหนึ่งคน ด้านวาดภาพจำนวนหนึ่งคน ด้านนาฏศิลป์จำนวนหนึ่งคน และด้านดุริยางค์จำนวนเจ็ดคน และที่เห็นได้ชัดคือ นักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ ใฝ่เรียนรู้ มีใจรักในการทำงาน เพื่อที่จะนำไปศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ ตลอดจนนำไปสู่การเป็นคนดีสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพต่อไป